สองครับ มวยคู่ที่สองความแล้วมานั่งพาลูกสวมนวมด้วยสวมนวมด้วย คู่ที่สองมาโนดเรานะมาโนดจักราสองได้เห็นท่านนายกเทศมนตรี และท่านผู้บริหารมาโนดจักราเชิญชมไปครับ ตามพระราชบัญญัติกฎหมายมวยปี 42 ทุกประการ2 ครับ 2พี่น้องครับดูมีความสุขดูมีความสุข ตีครับ โอ้โหสอรุ่งศักดิ์กับต้าเพชรบุรีครับคู่นี้ครับ ลูกไหน เอานิ้วเทวดาสาดเลยสาดเลย ก็อร่อยแต่ถ้าเข้าตัวไม่ถูกก๋วยเตี๋ยวชามเลย 2,000 นะ หาความสุขเจ็บตัวครับพี่น้องครับ บุญทำให้เกิดเกิดแล้วต้องทำบุญพี่น้องครับช่วยกันนะครับเจ้าทีมนี้นะช่วยเจ้าทีมได้ ไม่มีการบังคับนะครับไม่บังคับนะไป
นครรังสิต เรียนเชิญคุณกิติเดชลานทอง นายก
เอกตีลุกตู้ประจาง นายกเทศบาล หัวหน้าทีมคนรักปทุมลาดสวาย ประธานจัดศึกมวยมหากุศล การจัดมวยครั้งนี้ ไกลต่อไป จึงจัดมวยมหากุศลคนรักปทุมลาดสวายขึ้น ในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เตียง ผู้ยากไร้ของศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและยากไร้ลาดสวายรวมใจ 2. เพื่อนำรายได้ช่วยเหลือนักเรียนผู้ขาดแคลน ในเขตตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี 3. ที่มาร่วมงานทุกท่าน จึงได้ขอเรียนเชิญท่านประธานให้โอวาท
พี่แก้วนะครับแล้วก็ท่านสท นะครับสทบอยและท่าน ที่ปรึกษาแบงค์และสวายนะฮะและคณะจัดงานนะครับรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับวันนี้นะฮะ ผมร้อยตำรวจเอกดร.ตรีลุพธ์ ธูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตในนามตัวแทนของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะฮะต้อง